อย่างเชนนี่เรียนจบมาจากอเมริกา ด้วยความที่แบบว่าอาจจะมีดนตรีนะมีความผูกพันกับดนตรีก็เลยทำให้โคจรมาเจอกันโดยบังเอิญ
อ่า ซึ่งช่วงที่เขาจบเนี่ยผมเล่น backup คอนเสิร์ตที่แกรมมี่แล้วแล้วก็เริ่มทำงานกัน
อ่า ร้อยแปดพันเก้าของคุณนะนะของเจเจตรินนะ
อะไรประมาณนี้แหละฮะทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ
ตกลงเป็น backup ให้หลายคนเลยไหม
หลายคนหลายคนนะหลายคนเด็กนอกเลยพี่รอ
เด็กนอกเด็กนอก
ร้องเพลงเสียงอบอุ่นซึ่งคนละครึ่งคนละโทนกับเราเงี้ยเรามีความรู้สึกถ้าร้องคู่กัน
อืม
duet กันเจ๋งแน่แต่ต้องถามเขาเขาเจอผมครั้งแรกเขารู้สึกไง
อ่าคุณเจอเขาครั้งแรกเป็นไง
ตอนที่คุยโทรศัพท์เราก็นึกว่าจะมาแบบลุคแบบ
ใส่สูทใส่สูท
โปรดิวเซอร์มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่งคุยกันแล้วก็
อ๋อ
รู้สึกว่าเราเริ่มคุยกันเรื่องเพลงก่อน
เรื่องเพลงให้
พอคุยเรื่องดนตรีเริ่มคุยกันรู้เรื่อง
มัน
ได้แต่เพ้อฉันเพ้อถึงเธออยู่คนเดียวทุกคืนทุกวัน ได้แต่ฝันฉันฝันละเมอเพียงเธอผู้เดียว
วันเธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่